Money Channel.
Read Around.
วัดวรรณกรรมก่อแก้วเกิดกาย นาเรื่องสั้นนิยาย สู่ คุณสารคดีหมายมองโลกยังแต่งประโยชน์รู้ อยากก้าวเกิดกาย วัดวันหมุนเปลี่ยนแท้ ทางธรรม นาผัดวันคืนประจำมาจึงแจ้ง บุญทานญาติมิตรนำนานนักอ่านนอยังลิขิตบ่แลงเรื่องรางทางธรรม วัฒนาพาโลกโศกซัก วัฒนาสวนกลับมาจึงเกิดเหตุนา วัฒนา นานเขียน เขียนเป็นวัฒนานิยายเน้น เย็น ยิ่ง บุญยัง ยืนยัน วรรณกรรม บุญยังยกนำอำนาจนา สิ่ง บุญยังสวรรค์นี้มีจริงบุญยังย้ำพักพิง ใคร มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเปิดรายการมาด้วยการขับเสภาเพราะๆนะคะ จากใจของเพื่อนๆถึงอาจารย์วัธนาบุญยังนักเขียนเรื่องป่าค่ะ ซึ่งเป็นที่รักของเพื่อนๆและก็แฟนนักอ่านค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านเชิงเขาชะเมาของอาจารย์วัธนาในวาระครบรอบ 60 ปีของอาจารย์ค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ เพื่อนๆ ลูกศิษย์และแฟนๆ นักอ่านไปร่วมงานและไปร่วมอวยพรวันเกิดของอาจารย์เกือบถึง 200 คนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าอาจารย์วัธนานั้นเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นกันเองให้เกียรติแล้วก็ดูแลผู้อื่นก่อนเสมอค่ะเพื่อเป็นการยืนยันคำพูดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่พูดถึงอาจารย์วัธนากันค่ะ
ค่ะ
ใจกว้าง แล้วก็มีลักษณะแบบครูจริง ๆ เลย คือว่าบางเรื่องก็ดุ แต่ว่าดุด้วยความเมตตาเนี่ยผมก็เลยสังเกตว่ามีลูกศิษย์ลูกหารัก และเสียงดังแบบครูนะครับพูด ใครๆก้าวใกล้แกก็รักแกครับแล้วก็แกจริงใจมีแต่ให้ เป็นสุภาพบุรุษเช่นเดินป่าเนี่ยต้องดูแลเด็กๆให้หลับได้นอนครบทุกคนตัวเองถึงจะนอนเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีของอาจารย์วัฒนา ส่วนข้อไม่ดีเนี่ยผมยังมองไม่เห็น ครับ
เป็นคนที่กันเองแล้วก็ ใจดีแล้วก็ คบได้กับทุกคนรู้จักกับทุกคนไม่ถือตัวแล้วก็เป็นคนที่เปิดเผย คุยกันตรงๆถ้าเรามีโอกาสคุยกับอาจารย์ เป็นการส่วนตัวแล้วเราจะพบว่าเราคุยกันอย่างตรงไปตรงมามี ความคิดที่ไม่ต้องซับซ้อน
ความเป็นคนสบายๆของอาจารย์คุยกับ ทุกวัยได้เพราะว่าผมสังเกตว่าเวลาแกคุยกับเด็กแกก็คุยได้ รับฟัง แล้วก็คุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าผู้ใหญ่กว่า แล้วก็ที่สำคัญผมว่า เวลาแกพูดเนี่ยแกพูดออกมาจากใจมันน่าฟัง
นุ้งหนิงได้อ่านหนังสือที่ระลึก 33 ปี นักเขียนเรื่องป่า 60 ปี วัฒนาบุญยังเล่มนี้ มีเพื่อนอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ คุณสถาพรศรีสัจจัง ได้เขียนสรุปตัวตนของอาจารย์วัฒนาไว้อย่างชัดเจนมากค่ะ
ทุกครั้งที่อ่านงานของวัฒนาบุญยัง ผมก็แอบปลื้มที่ตัวเองได้มีโอกาสเป็นเพื่อนเขา ที่ปลื้มก็เพราะรู้สึกว่าตัวเองอ้างอิงได้เพิ่มขึ้นว่า เป็นเพื่อนกับนักเขียนเรื่องป่าที่เป็นเบอร์หนึ่งของวงวรรณกรรมไทยปัจจุบัน ใครจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ที่อาจารย์วัฒนาได้รับการยกย่องขนาดนี้นะคะ ก็เป็นเพราะความพยายามทั้งสิ้นค่ะ เนื่องจากอาจารย์เริ่มต้นงานเขียนตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มช.นะคะแต่ก็ไม่เคยได้รับการตีพิมพ์เลยสักครั้ง
ค่ะ
แต่ก็ไม่เลิกเขียนค่ะ จนกระทั่งปี 2520 นะคะ เรื่องสั้นเรื่องแรกถึงได้ตีพิมพ์ในหนังสือฟ้าเมืองไทยค่ะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้อาจารย์มีกำลังใจเขียนเรื่อยมาค่ะ
จากปี 2520 ถึงปี 2553 ตอนนี้อาจารย์มีผลงานรวม 35 เล่มเลยนะคะพี่ย่อม
ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่า ผลงานของนักเขียนเรื่องป่าที่ชื่อวัฒนาบุญยัง จะน่าสนใจอย่างไร และทำไมจึงยืนหยัดและมีแฟนเหนียวแน่นได้ขนาดนี้ ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
Read Around.